มันมีเครื่องวัดนะ เครื่องวัดความเข้มแข็งและความอ่อนแอ ถ้ายังไหว้ผีไหว้เทวดาไหว้เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา ยังถือฤกษ์ผานาทีวันจมวันฟู พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก จำแนกเหตุเกิดอาเพศเคราะห์ลมสุมราศี แสดงว่ายังไกลห่างมากเลย ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน แปลว่าหยัง ไปถึงบ่อนหนึ่งว่า สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ฤกษ์ดี คู่ดี ขณะดี ยามดี สว่างดี จังหวะดี เมื่อคนประพฤติดี พรหมจารีสุ นี่มีแต่ยามดีทั้งนั้น เมื่อใดผู้คนที่คิดดี พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง กายกรรมประพฤติดี วจีกัมมัง มโนกัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง คิดดี พูดดี ทำดี ปณิธิเต เข้าไปอีกเด้บัดนี้ ตั้งใจเฮ็ดแต่แนวดีๆ ดีโลดเพิ่นว่า สิไปหาวันจมวันฟูหยังอยู่ นี่ โอ้ย หากินง่ายคือหยังนี่ หานำคนโง่